สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะในมือของอ้อนี้นะคะ มันคือเมล็ดพันธุ์ของกระถิน เป็นกระถินเกษตรที่เมล็ดใช้หว่านเพื่อเก็บฝักขาย เก็บฝักขายร้านขายส้มตำเก็บยอดขายในตลาดสด ปลูกทำริมรั้ว หรือปลูกเพื่อเป็นอาหารสัตว์นะคะ ที่สวนอ้อมีจัดจำหน่ายเมล็ดพันธุ์พร้อมปลูกตามนี้ 1 กิโลกรัมนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะได้เมล็ดกระถิน เพื่อที่จะนำไปปลูกทำรั้วนะคะ เพื่อนๆกระถินเกษตรนะ เก็บฝักขายเก็บยอดขาย ติดต่อมาได้ที่อ้อที่เบอร์โทร 0876069955 ID Line aungsara09 อ่านว่าอังสรา 09 กับเมล็ดกระถินริมรั้ว ถุงนี้จำนวน 1 กิโลกรัม ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม สวัสดีค่ะ